สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Shuba Shabu นะครับสาขาโคโค่วอร์กนะครับราชเทวีนะครับ ร้านนี้เป็นร้านชาบูราคา 259 บาทบวกนะครับก็เป็นร้านชาบูที่มีเนื้อด้วยนะครับโอเคมากๆเลยถือว่าไม่แพงนะครับรอคิวนานพอสมควรนะครับเมื่อกี้เรามารออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะครับก็แนะนำว่าให้เตรียม อะไรต่ออะไรมาแบบดูด้วยนะครับเมนูนะครับเมนูจะมีรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับแล้วก็จะมีเมนูที่สั่งเพิ่มนะครับเครื่องดื่มที่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ก็จะมีน้ำเปล่ากับชาเขียวนะครับจะเป็นชาเขียวจืดเดี๋ยวเรามาดูการอาหารกันนะครับ สามารถเลือกเป็นหม้อที่จะแบ่งครึ่งก็ได้นะครับหรือจะเป็นหม้อเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำซุปจะมีแบบเดียวนะครับก็อันนี้เขาจะเสิร์ฟมาเป็นชุดผักพร้อมกับตอนแรกเลยนะครับแล้วก็อาหารที่สั่งออกมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นกุ้งระเบิดนะครับมีปูอัดนะครับเราสั่งลูกชิ้นกุ้งมานะครับกับลูกชิ้นปลาหมูบดข้าวโพดนะครับส่วนอันนี้เรามาให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นเมนูเนื้อนะครับก็ลายสวยงามนะครับใช้ได้เลยแล้วก็กุ้งนี่คือปริมาณกุ้ง2ที่นะครับเราสั่งกุ้งมาทีเดียว2ที่เลยนะครับ ชาเขียวที่นี่นะครับรสชาติไม่หวานมากนะครับให้มาเป็นกระติกอันนี้เลยไม่ใช่ไม่หวานมากไม่หวานเลยนะครับแล้วก็จะเป็นชาเขียวที่มีกลิ่นมัทฉะนะครับแต่ว่าก็เจือจางนิดนึงนะครับนี่คือน้ำจิ้มอย่างแรกของที่นี่นะครับรสชาติของ น้ำจิ้มอันนี้ก็จะคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้นะครับอร่อยนะครับใช้ได้ส่วนน้ำจิ้มอันนี้นะครับจะมีเขาจะใส่อันนี้มาให้เลยมีรสชาติออกหวานนะครับคล้ายๆพอนสึ อันนี้คือเนื้อติดมันนะครับน้ำจิ้มนะครับจะมีมาให้2น้ำจิ้มเราจะลองจิ้มน้ำจิ้มที่มีสีเข้มก่อนนะฮะ ลองดูเนื้อที่นี่เป็นไงบ้าง นุ่มมากครับคือแข็งกว่าหมูนิดเดียวมีความนุ่มส่วนกลิ่นของเนื้อเนี่ยมีน้อยมากแต่ก็ยังถือว่ามีอยู่แต่ว่าน้อยนะครับก็ถือว่าโอเคลายสวยมีความนิ่มเพราะว่ามันมีมันแทรกนะครับโอเคใช้ได้ที่นี่อร่อยนะฮะสำหรับการกินกุ้งนะครับจะกินง่ายมากเพราะว่าปอกมาให้แล้วไซส์นะครับขนาดถือว่าโอเคเลยเมื่อกี้ชิมกุ้งไปแล้วนะครับรสชาติที่นี่ก็มีความกรอบนะครับกุ้งมีความสดอยู่นะครับอันนี้จะมาชิมนะครับหมูอันนี้จะเป็นหมูที่ปั้นก้อนมาแล้วก็มีข้าวโพดอยู่นะฮะ จิ้มซุกี้ อร่อยครับมีความนุ่มหวานในตัวนิดนึงอาจจะมาจากน้ำซุปก็ต่อไปก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะฮะนี่ลูกชิ้นกุ้ง จะเหมือนลูกชิ้นกุ้งทอดนะครับที่ กัดเข้าไปแล้วตรงกลางเป็นโพรงนะฮะเหมือนแบบทอดมาแล้วทีหนึ่งนะครับก็อร่อยใช้ได้นะครับนี่คือเมนูหมูนะครับก็น่าจะเป็นสันคอแหละนะครับก็ลายสวยงามนะครับอันนี้เราสั่งเนื้อมาอีกที่หนึ่งนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น เบคอนนะครับก็ลายสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ลูกชิ้นปลานะครับ ลูกชิ้นปลาที่มีความ เด้งนะครับเนื้อเด้งมากคือ เหมือนกับลูกชิ้นปลาแม่กลองที่เคยไปกินร้านเพื่อนเลยนะครับ ใช้ได้นะครับก็ถือว่าร้านนี้เป็นวัตถุดิบดีมากนะครับในราคา219นะครับบวกนะครับก็ยังไม่รวม service charge 10% ก็บวกไปอีก25บาทใช่ไหมเป็นบุฟเฟ่ที่ราคาไม่เกิน300แต่ว่าวัตถุดิบดีนะครับสิ่งที่จะทำให้ชาบูเนี่ยอร่อยนะครับก็มีไม่เยอะนะครับก็1คือวัตถุดิบที่ดี2คือน้ำซุป3ก็คือน้ำจิ้มนะครับ แต่ว่าถ้า2อย่างแรกดีอยู่แล้วเนี่ยน้ำจิ้มนะครับบางร้านชาบูดีแพงๆจริงเนี่ยก็เท่าที่เคยเห็นมานะครับไม่ต้องจิ้มเลยก็มีนะครับถ้าเป็นเนื้อคุณภาพดีจริงๆนะครับต่อไปเราจะมาลองเนื้อที่เป็นส่วนของ เนื้อไม่ติดมันนะฮะ ก็โอ้นะครับใหญ่มากนะครับเรามาลองดูอันนี้จะลองจิ้มพอนสึดูนะครับ เนื้อที่ไม่ติดมันเนี่ย จะมีความเหนียวกว่าเนื้อปกติแต่ไม่ถึงกับเหนียวจนเคี้ยวไม่ได้นะครับก็ กลิ่นของเนื้ออย่างที่นี่นะครับเนื้อทุกประเภทนะครับกลิ่นเบาบางมากนะครับสำหรับคนไม่กินเนื้อก็แต่มันก็ยังมีกลิ่นอยู่คนไม่กินเนื้ออาจจะไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่าเราสามารถกินกับหมูได้นะครับ ก็ถ้ามากับเพื่อนนะครับเราก็สั่งหม้อที่มันแบ่งครึ่งได้นะครับก็โอเคนะใช้ได้เลย ร้านนี้เยี่ยมนะครับคือที่นี่นะครับแล่ได้บางมากเลยอ่ะต่อไปเราจะมาชิมหมูกันบ้างนะครับ ก็ อันนี้เป็นส่วนของสันคอนะครับ อร่อยครับหมูที่แบบก็นุ่มโอเคอร่อยมากเลยแล้วต่อไปก็จะชิมเบคอนนะครับมันครึ่งหนึ่งเนื้อครึ่งหนึ่งเลยนะฮะก็หน้าตาเป็นงี้ มีติดผักขึ้นมาด้วย เบคอนนุ่มมากอ่ะอร่อยมากตรงส่วนปลายบนสุดอ่ะที่มันมีลักษณะเดี๋ยวคีบไปดู เห็นไหมครับเบคอนเนี่ยมันจะมีส่วนริมสุดเนี่ยส่วนริมสุดที่มันจะเป็น หนังของหมูเลยเนี่ยมันจะมีความเหนียวหน่อยๆนะครับก็จะให้ ความรู้สึกแบบเหนียวนิดๆนึงส่วนเลื่อนขึ้นมาตรงมันตรงกลางเนี่ยก็จะทำให้ความรู้สึกนุ่มแล้วก็ส่วนที่เนื้อที่เหลือเนี่ยมันก็จะไม่มีความแข็งเลยเพราะว่าเนื้อที่เหลือเนี่ยมันบางมากคือร้านเนี้ยเขาสไลด์มาได้บางมากจนแบบ โอเคมากๆเลยอ่ะนะครับถือว่าเป็นร้านชาบูราคาเท่านี้ที่โอเคนะถ้าจะมากินชาบูเนี่ยต้มนะครับเมนูต้มราคาร้านเนี้ยใช้ได้เลยแต่รอคิวนานนิดนึงนะครับเพราะว่าคนเยอะมากนะครับมันเป็นร้านที่แบบโอเคมากจริงๆลองชิมน้ำซุปกันบ้างนะฮะ น้ำซุปของที่เนี่ยเนื่องจากพอน้ำซุปมาปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ผักเรามาเลยแล้วก็ใส่ผักทั้งหมดลงไปต้มนะครับมันเลยมีความหวานของผักอยู่นะครับเป็นน้ำซุปที่มีรสชาติหวานอ่อนๆอร่อยนะครับต่อไปชิมเกี๊ยวเราสั่งเกี๊ยวทอดมานะครับ คือเรามาดูว่ากรอบไหมนะฮะ นี่เสียงกรอบไหมมันกรอบมากคือเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆเลย กรอบมากนึงแล้วก็ ไม่อมน้ำมันอร่อย ร้านนี้นะครับก็ถ้าจะสั่งไข่ดิบนะครับก็เสียตังค์เพิ่ม10 บาทนะครับเราก็จะสั่งไข่มา1นะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นไข่ดิบนะครับที่เราตีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆเนี่ยไข่ดิบนะครับ เราจะเอาไว้จิ้มกับเนื้อนะครับก็ให้ดูนะฮะ แล้วก็จิ้มขึ้นมา ชึบนะครับ คือ เนื้อเนี่ยถ้าเราจิ้มไข่ดิบนะครับ มันก็จะ คือเนื้อร้อนๆนะครับพอจิ้มไข่ดิบปุ๊บเนี่ย เราจะกินได้แบบไม่ต้องเป่าเลยแล้วมันจะมีความนุ่มคือแปลกนะครับพอจิ้มปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มขึ้นนะครับมันจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มที่แบบมันห่อหุ้มเนื้อไว้นะครับต้องลองนะครับอย่าไปคิดว่ามันของดิบนะครับก็ กินได้คือเราไม่ได้กินเยอะอะไรมากมายนะครับ โอเคนะครับอร่อยนะฮะที่นี่ถามว่าไม่ถึง300นะครับแต่ว่า น้ำซุปใช้ได้วัตถุดิบคุณภาพดีน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากนะครับแฟนชอบมากน้ำจิ้มอร่อยมากนะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับร้านนี้ก็มีโอกาสต้องลองมากินนะครับ